อันยองฮาเซโย เรียกได้ว่าต้องมาท้าพิสูจน์กันให้ถึงที่กันเลยเลยค่ะสำหรับร้านอาหารเกาหลีที่ติดอันดับต้นๆนะคะที่นักชิมแล้วก็นักรีวิวต่างพูดถึง นั่นก็คือร้านฮันกางที่ชั้น1โคเรียทาวน์ร้านอาหารเกาหลีรสชาติแบบ original นะคะที่เต็มไปด้วยหลากหลายเมนูให้ได้เลือกสรรบอกเลยว่าถ้าใครได้มาที่นี่มักจะพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะว่าเหมือนได้ไปทานอยู่ที่ประเทศเกาหลีกันเลยทีเดียว ซึ่งทางเจ้าของร้านนะคะมิสซอยฮีซุกได้เล่าให้ฟังว่าเมื่อประมาณ 30 ปีก่อนนะคะตัวเองทำอาชีพไกด์ทำธุรกิจท่องเที่ยวแล้วก็เป็นคนที่ชื่นชอบอาหารเกาหลี จึงคิดที่อยากจะให้คนไทยนะคะได้ทานอาหารอร่อยแบบต้นฉบับ จึงได้นำมาทำเป็นธุรกิจที่โคเรียทาวน์ใจกลางกรุงเทพมหานครชื่อร้านฮันกาง ซึ่งตอนนี้นะคะก็เปิดมาได้ประมาณ 9 ปีแล้ว ส่วนเมนูเด็ดของทางร้านนะคะที่คุณลูกค้ามักจะสั่งกันเป็นประจำนั่นก็คือไส้อ่อน จิมดัก ไก่อบซีอิ๊ววุ้นเส้นนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งเมนูที่พลาดไม่ได้เลยก็คือปูดองซีอิ๊วเคจางที่ใครๆนะคะมาก็ต้องสั่ง เพราะว่าปูที่นี่เขาสดแล้วก็เนื้อแน่นแถมอร่อยมากๆอีกด้วย
저희 한강식당은 코리아타운에 오픈한 지 9년 정도 됐고요. 그 다음에 처음에 시작할 때 태국 사람들이 한국 관광을 많이 갈 때라 제가 태국 사람들이 좋아하는 음식이 뭔지 물어봤더니 찜닭하고 그 다음에 삼겹살을 좋아한다고 그러더라고요. 그래서 처음 시작했을 때 태국 사람들이 많이 먹었던 음식이 찜닭하고 삼겹살입니다.
ก็คือร้านฮันกังนะคะ เปิดมาได้ประมาณ 9 ปีแล้วที่โคเรียนทาวน์นะคะ แล้วก็ทีเนี้ยคือตอนที่อยู่เกาหลีอะเขาก็เคยถามคนไทยที่ไปเกาหลีว่าอ๋อเราชอบอาหารเกาหลีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็คือมีแบบซัมเกี๊ยวไซตัวนี้แล้วก็ชิมดักเขาก็เลยเอามาเปิดเป็นร้านที่ไทยค่ะ
그리고 최근에는 그 태국 분들이 게장, 간장게장하고 막창을 굉장히 많이 좋아하고 있습니다.
ก็คือเดี๋ยวนี้ค่ะ ช่วงนี้คนไทยจะชอบเป็นตัวนี้ ปูดองซีอิ๊วแล้วก็ตัวนี้ค่ะ ที่เป็นเขาเรียกว่าไส้ย่าง
그리고 삼겹살 먹는 방법 가르쳐 드려 요?
เอาเป็นเอาแบบว่าบอกวิธีกิน
이거 먹는 방법?
เออบอกวิธีกินก็ได้สักนิดนึงว่ากินยังไง
예. <laughs> 삼겹살이나 이 곱창을 먹을 때는 그 상추하고 상추하고 삼겹살을 넣고 이 막 된장이나 양념장 하나를 넣어서 이렇게 해서 이렇게 먹으면 됩니다.
ก็คือถ้าจะกินให้อร่อยก็คือเขาแนะนำให้เวลาที่เราจะกินตัวหมูย่างอะค่ะหรือว่าตัวไส้ย่างก็คือแนะนำให้เอาผักห่อแล้วก็แบบว่าจิ้มกับตัวซัมจังหรือว่า
예. 예.
ไม่ก็แบบตัวที่เป็นน้ำมันงาแล้วก็ห่อแล้วก็กินแบบนี้จะอร่อย
그리고 여기에 이 당면은 운새는 한국에서 가져온 겁니다.
วุ้นเส้นตรงนี้เป็นของเกาหลีเลยค่ะก็คือนำเข้ามาจากเกาหลีเลย
그러니까 모든 재 료는 태국에서 공수하고 그 다음에 양념 같은 거는 다 한국에서 가져오고 있습니다.
ใช่ ส่วนใหญ่วัตถุดิบต่างๆเนาะจะเป็นของไทยค่ะแต่ว่าพวกเครื่องปรุงอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะเป็นของเกาหลีหมดเลย
그래서 마지막으로 한국 음식하고 최대한 비슷하게 하려고 노력을 많이 했습니다.
ก็คือทางร้านเขาพยายามให้แบบว่าอาหารนะคะเหมือนเป็นอาหารรสชาติของเกาหลีที่สุดจริงๆเลย프로모 션 그러 면 홍 보해 주세요
프 로 모 션. 프로모션은 순두부찌개, 그 다음에 치즈 떡볶이, 그 다음에 곱창, 삼겹살 해가지고 천바트에 나가고 있습니다. 요즘 태국 분들이 많이 와서 이 세트 메뉴를 많이 드시고 계십니다.
ตอนนี้โปรโมชั่นที่มีอยู่อะค่ะจะเป็นเซตหมูก็คือจะมีตัวต็อกโบกีชีสค่ะแล้วก็ตัวนี้เป็นซุปกิมจิเอ้ยซุปเต้าหู้อ่อนแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบว่า
떡, 삼겹살.
หมูสามชั้นย่างแล้วก็เป็นไส้ย่างค่ะก็จะเป็นเซตอย่างนี้1,000 บาทส่วนใหญ่ช่วงนี้คนไทยก็คือชอบมาสั่งเมนูนี้เยอะมากใช่
한국 음식 드시고 싶으면 한강으로 오시면 감사하겠습니다.
ถ้าสมมติว่าใครอยากกินอาหารเกาหลีนะคะก็คือจะขอบคุณมากถ้าทุกคนช่วยมากินที่ฮันกางกันค่ะ
และสำหรับใครที่สนใจนะคะอยากลองลิ้มชิมรสชาติอาหารเกาหลีแบบต้นตำรับที่ร้านฮันกาง สามารถเข้าไปดูรายละเอียดรวมถึงโปรโมชั่นต่างๆของทางร้านนะคะ ได้ที่ Facebook Fanpage ของฮันกาง BKK ได้เลยนะคะ